Let's go. S I S T T T A R. Sister. Baby, stop breaking my heart. Oh no. You heard me? No more next time. I hope you got that boy. Hey girls, it's gonna be alright. Hey boys, better make it right. Hey girls, we got your back, got your back, got, got, got your back.
หลักการ หนึ่ง ในธรรมชาติและชีวิตจริง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีความสัมพันธ์กัน การเรียนรู้ที่ดีจึงควรมีลักษณะเช่นเดียวกัน ควรมีลักษณะเป็นองค์รวม ไม่ใช่แบบเป็นแท่งหรือเป็นท่อนที่แยกจากกัน ซึ่งทำให้การเรียนรู้ไม่เชื่อมโยงสัมพันธ์กับชีวิตจริงและความเป็นจริง เป็นผลทำให้ผู้เรียนไม่สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์ในชีวิตจริงได้ การบูรณาการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้การแก้ปัญหาโดยใช้ความรู้หลาย ๆ ด้านประกอบกัน การการบูรณาการช่วยเปิดโลกทัศน์ของทั้งผู้สอนและผู้เรียนให้กว้างขึ้น นิยาม การจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนโดยเน้นการบูรณาการหมายถึงการนำเนื้อหาสาระที่มีความเกี่ยวข้องกันมาสัมพันธ์ให้เป็นเรื่องเดียวกัน และจัดและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดความรู้ความเข้าใจในลักษณะที่เป็นองค์องค์รวม และสามารถนำความรู้ความเข้าใจไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ การบูรณาการเนื้อหาสาระที่มีความเกี่ยวข้อง สามารถทำได้หลายลักษณะดังนี้ การบูรณาการภายในวิชา การบูรณาการระหว่างวิชา การบูรณาการภายในวิชาหรือระหว่างวิชาส่วนใหญ่จะต้องมีหัวข้อเรื่อง เป็นหัวข้อในการเรียนรู้ซึ่งหัวข้อนี้สำคัญสามารถตั้งชื่อได้หลายลักษณะ นอกเหนือจากการบูรณาการเนื้อหาสาระแล้ว ธำรง บัวศรี กล่าวกล่าวอีกว่าควรมีการบูรณาการในลักษณะอื่นๆ ควบคู่ไปไปด้วย ได้แก่การบูรณาการระหว่างความรู้และกระบวนการเรียนรู้ การบูรณาการบูรณาการระหว่างพัฒนาการทางความรู้และพัฒนาการทางจิตใจ การบูรณาการระหว่างความรู้และการกระทำ และการบูรณาการระหว่างสิ่งที่เรียนในโรงเรียนกับสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของผู้เรียน ขอบคุณค่ะ
Boy, hey girls, it's gonna be alright. Hey boys, better make it right. Hey girls, we got your back, got your back, got, got, got your back.